ดีวัว ใส่ชูรสนำ ใส่น้ำปลา ลองเข้ากันเลย เฮ็ดจั่งซี้เพื่อให้เข้าเนื้อก่อนนะครับ เห็นบ่ ราดพริก เอาคั่ว คั่วใหม่ๆ คั่นเข้าเนื้อก่อนครับ ผสมใส่ผักนะ ได้ที่แล้ว ก็ใส่ผักเลย ผักชี ผักหอม นี่ก็สะระแหน่นะครับ สะระแหน่ บ่ต้องซอยนะครับ สะระแหน่เด็ดเอานะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เงียบอ้อยนะครับ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาครับ เชิญครับ มาจัดให้ครับ พี่น้อง นี่ มักหลายเลียด จัดให้เลย ปึ๊บ ปั๊บ เสียเขา กินไปกินมาสิเสียเส้นแล้ว เห็นบ่ เสียงปลุกอะ บ่เห็นนะครับ แป๊บ ของแท้ บ่มีการหลอกลวงนะครับ อันนี้ตับนะ เห็นคนบ่ กล้องบ่ค่อยดีกล้องผม กล้องมันนั่น กล้องโทรศัพท์เนาะ มันเลือดบ่นี่บ่เนี่ย จำ เลือดบ่ เลือดได้คักเนี่ย กินบ่หายแล้วเดี๋ยว ซอยเลือดมันซอยเลือด ซอยเลือดมันก็บ่เชิง ก้อยซอยใส่เลือด มีข้าวด้วย ขึ้นออกไปทงให้พองูเหลี่ยมนะครับ บ่ได้ขามันดอกตัวไทยบ่ทันครับตัวทำขาแข็งครับ ตัวใหญ่อยู่ ไอ้หนูตัวหนึ่งครับรออยู่กับทีมงาน เดี๋ยวผมให้เบิ่งน้ำกันเลยครับ เดี๋ยวแปลไว้นะครับ กินข้าวกัน ต้องหิวข้าวคือ ผมจะไปบ้านเขาครับ บ้านเขาซอยเพิ่นนะครับ
โอ้ในหญ้าเลย
เดี๋ยวแปะข้างๆให้เบิ่งน้ำนะครับเด้อครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮามันก็หลงเหลืออยู่
หว่านเขาครับลงไฮ่ลงนาครับ มุมไทยบ้านอีสานก็
อยู่ในเมืองก็อยู่ไป
บ้านใดบ้านใดก็คือกันเบิดแล้วครับผม
บ้านนอกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเขา
เอา
ทุกๆคนเขามันบ่เท่ากันครับ
ว่องไป
ผู้ใด มีศีลผู้ใด มัน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาก็ดีเขาเองครับ ครับ มันตับ หวาน มา ผักกระลังดูจะว่าโบยางออก ตรงนี้มันต้องใส่ไหมเสียงเลยบ่ค่อยดีครับนะ ครับ ไปอยู่ไหมคุยบ้านกัน <laughs> คุยบ้านไหม โอ้ยครับฉากออกอยู่ไม่บ่ได้สวยงามตามที่ ต้องการจังเลยล่ะแต่ว่าก็ถือว่าขอบคุณ นะครับ ร้อยเลือด ไปนำหาทีมงานกัน ก็พอกันครับ จะไปไหนบ้างเดี๋ยว มันน่า อารมณ์ก็ได้นะครับ อยู่แก่อะไรบ่ แต่เนี่ย ทักทายกันไปนะครับ นี่ มันเขาจังหวัดแดงใจไว้เลยครับ นะ การกินคำนี้มูบอกน้ำมันวนครับ พยายามหาอยู่ เดี๋ยวไม่กินแท้กันยังเหนื่อยมากอยู่ ได้วางไหน นะครับ เป็นก็ทำงานเนาะ มันต้องไป เวลาเลิกงานเผื่อหรือมึง เดี๋ยวพามาเมื่อหรอก ถ้ามันเด็ด ไปบ้านแม่ก่อนครับ สื่อมาก ดู เดี๋ยวแบ่งเห็ดสมแล้วมั้งครับเดี๋ยวเห็ดสมห้อยไงกินดีกว่าห้อยหน่อยกินแต่ข้านเปิดดูครับ เห็ดห่อ50 บาท ฝากดีครับ ผมก็จะตรงนี้ ช่วงลงให้ลงน้าผมก็จะตัดต่อ ช่อง อีกช่องหนึ่งก็ร้อยวิธีการล้านวิธีทำนะครับ เกี่ยวกับวิถีอีสานนะครับเป็นเวอร์ชันของว่าใจเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับ
มีหนองมีหยังพร้อม
การ
ไอ้บ่
ใช้เบ็ด
มีคนมาอยู่
แม่นบ่มีหมู่
อืม
อยู่
ไปหน้าที่นะครับ
หลายเป็น ไปคิดอยู่
ว่างเขาครับไปตรงปลาครับ
เอาน้ำยัง
หาหนูหาในหานกบางทีแหละครับหาหน่อไม้หาเห็ดครับ
บอก พอแก้เนาะ
เป็น บุคลิกผมอีกบุคลิกหนึ่งครับนอกจากกินอย่างเดียวจริงๆนะครับ
ไว้เอาเนี่ยน้ำ
บ่ขอเกิดแล้วมูอ๋อบ่ยังดี
อาจจะอิ่มเลย
จอดเนี่ย
กินน้อยเดียวนึง
บาน ของแซ่บอีสานเอาไปเอานี่ไปทางหมด เดี๋ยวไก่ผมดู
ผมเป็นคนหย่ำเร็วนะครับ
ไก่มาสด
เอาไปพุ่น
หย่ำเร็ว
แต่ก็ว่านเขานะส่วนนี้ย้ำเลยฝนตกนั่นเนี่ย
ผมใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายผมบ่รู้ว่าลงเฮ็ดแบบใดแต่ว่าก็เฮ็ดตามที่ความสามารถเฮ็ดได้จังซี่นะครับ
มันเป็นแต่ตกเด้อ
ผักท้ายไปครับ ลาบเหนียว ไปเฮ็ดส้ม ผมมันซอยกินนะครับ หาได้อิหยังก็หากินอันนั้นแหละครับ พี่น้อง ผมว่า บ้านนอกเฮา เอาว่า เอา แลนนำความเจริญเนี่ย บ้านเฮาก็อยู่ได้ แบบผู้เฒ่าสมัยโบราณที่นะครับ ตาผมแดงแล้ว เพราะว่ามันกินพริกหลาย หน้าก็แดง ทักทายกัน ไปเรื่อยครับ ก็ถือว่าหายจากไอ้จอไปหรอกครับ พยายามมาเรื่อยๆ อาจจะหายมื้อสองมื้อ มื้อที่สามก็โผล่อยู่ครับ